เราจะไปบางอะไรก่อนนะ
อ่าตอนนี้เราอยู่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เพราะว่าวันนี้กินข้าวเจ้ามาต้องต้องพูดไทยนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมันสาบสาบข้าวข้าวเหนียวไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
มันต้องสาบข้าวเจ้าครับผมหลังจากที่เรานั่งรถไฟฟ้าอ่าสถานีกลางบางซื่อเรียบร้อยแล้ว
เออ ครับ
เราก็จะไปแถวอ่าสถานีกลางบางบางซ่อนบางซ่อน บางซ่อนนี่ก็คือจะไม่เห็นอะไรละเพราะเพราะว่ามันซ่อนมันไม่เห็นเข้าไปนี่ก็คือแบบเหมือนเราหลุบไปอ่ะเหมือนเราหลุบไปวูบ
อ๋อ อ๋อ หลุบ หลุบเข้าไปเลยแค่หลงจ้องไปเลย
หลุบเข้าไป ครับหลบช่อง มันก็เป็นบางบางซ่อน
อ๋อบางซ่อน
หลังจากบางบางซ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วโผล่มาอีกทีก็จะเป็นบำลุบำบำลุ
บำรุ
ครับผมก็คือปุดออกผดออกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
มันก็จะหลุมันก็จะพังทันที
บำรุงนี่คือหลุมใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
ต่อไปเป็นบางอะไรก่อน
ครับเมื่อ
ก็เหมือนบางพัดเมื่อกี้
เลยบางบางบางหลู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเจอตะลิงชันก็จะเอาโจโหลลงเลยครับ
อ๋อ มันมันจะโยดไหม
มันจะโยดทันที
ตลิ่งมันกิ้งใช่ไหม
ครับใช่ครับตลิ่งชัน
ตะหลิงมันจริง
มันจิ้งลงเลยนะครับตลิ่งชันก็คือ
อ๋อเราเรียกว่าบางโยดได้ไหมครับ
จบที่นั่น อ่ะได้ได้ครับ
ได้ตลิ่งชันกับบาง
ตะฟังตะฟังโยด ใช่
อ๋อวันวันวันนี้พูดไทยน้อยเนาะ
ครับพูดไทยครับเพราะว่ากินข้าวเจ้าเอ่อข้าวเจ้ามา
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้กินข้าวหลามไส้กะทิหรือว่าไส้ถั่วเมื่อกี้
ครับ อ่าไส้ไส้ถั่วดำไส้ถั่วดำ